สนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน แลคตาซอย กลับเข้าสู่นักคิดตะลุยอาเซียน ASEAN Together กับคำถามที่ว่าส่วนที่ยื่นออกมาจากตัวบ้านชาวมอญในอำเภอสังขละบุรี มีลักษณะคล้ายหน้าต่างแบบนี้คืออะไร
และพื้นที่ส่วนที่ยื่นออกมานะครับ ของชาวมอญจากบ้านต่างๆไว้เพื่อ อึ้งฮะ ข้อบีครับ
และส่วนที่ยื่นออกมาจากตัวบ้านคนมอญลักษณะคล้ายๆหน้าต่างแบบนี้ จริงๆแล้วก็คือหิ้งพระนั่นเองครับน้องๆ ซึ่งคนมอญมีความเชื่อว่าพระพุทธรูปหรือรูปเคารพเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สูง และมีคุณค่าต่อจิตใจ ส่วนกิจกรรมในบ้านเป็นเรื่องทางโลก ซึ่งแตกต่างจากโลกทางธรรมของพุทธศาสนา ก็เลยต้องสร้างหิ้งพระในพื้นที่ที่เหมาะสม โดยแยกออกมาจากตัวบ้านให้เป็นสัดส่วนต่างหาก เหมาะกับการทำพิธีกราบไหว้บูชานั่นเองครับ
ชาวมอญมีความเชื่อว่าพระเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพราะฉะนั้นต้องตั้งหิ้งพระเอาไว้ในที่ที่เป็นสัดส่วนจึงแยกออกมาจากส่วนตัวนอกของบ้านนะคะ ซึ่งจะแตกต่างจากความเชื่อของชาวไทยนิดเดียวค่ะ คนไทยนะคะเชื่อว่าพระเป็นของสูงเหมือนกันจึงแต่ว่าคนไทยเราเนี่ยจะตั้งหิ้งพระเอาไว้ในบ้านนะคะ หรือว่าตั้งออกมาเป็นอยู่ในห้องพระจัดเป็นสัดเป็นส่วนตั้งโต๊ะหมู่บูชาเหมือนที่น้องๆได้สวดมนต์ไหว้พระกันก่อนนอนทุกคืนนั่นเองค่ะ
โอ้โห นิดเดียวนะครับ สีแดงถือว่าชนะไปได้เพราะว่าคลั่งไคล้ไอดอลเขาเลยนะฮะพี่แจ๊คครับ โอ้โห ทำให้สัปดาห์นี้ครับน้องแชมป์ของเราได้แก่น้องจากเรียนนวมินทราชินูทิศสตรีวิทยาพุทธมณฑลครับ แหมรับเลยครับ 20,000 บาทและเกียรติบัตรด้วย
ส่วนทีมที่แพ้นะคะ ไม่ต้องเสียใจเพราะว่าเราก็มีเงินรางวัลปลอบใจให้ 10,000 บาทค่ะ
ทีมนี้ใช่ไหมฮะอ๋อดีด้วยนะครับ จริงๆพี่เจี๊ยบก็ทำให้ทุกคนผิดหวังเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับพี่เจี๊ยบก็ไม่มีอะไรจะให้นะฮะก็คือ ก็ไม่มีนะฮะ
ก็มีอะไรจะให้อยู่ดี
ก็ไม่มีจริงๆครับผมโอกาสหน้านะ
ที่แน่ๆครับวันนี้ขอขอบคุณด้วยนะครับกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานผลิตภัณฑ์อาหารจาก CP แลคตาซอยครับมีโอกาสต้องขอเชิญทั้งสามอีกครับขอบคุณเติ้ลครับแจ๊คแล้วก็พี่เจี๊ยบครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับที่นี่วรนายทีวีครับกับนักคิดตะลุยอาเซียน ASEAN Together
น้องๆทางบ้านพร้อมหรือยังครับได้เวลามาร่วมสนุกกับคำถามประจำสัปดาห์กันแล้ววันนี้ถามว่าสัญลักษณ์ของเมืองมะละกาคืออะไรระหว่างข้อ A จักรวาลหรือข้อ B ควายส่งคำตอบที่ถูกต้องแบบครบถ้วนมาได้ที่ Facebook Fanpage นักคิดตะลุยอาเซียนผู้โชคดีที่ได้รับการคัดเลือกจะได้รับรางวัลมูลค่า 1,000 บาทไปเลยทันที จะเกิดอะไรขึ้นถ้านักชกเหรียญทองโอลิมปิกต้องปะทะคารมกับตูนบริบักษ์ลำบากถึงอาตุยต้องออกโรงเป็นกรรมการ
เฮ้ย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  เล่นไปนะหน้ามาอุหน้าเบสิกหน้าฟาตักหน้าเดียวหน้าฟาตักหน้าฟาผูนี่ไงไปจากได้ไง ผมบอกแล้วอย่าเล่นกันแบบนี้
ติดตามได้ในนักคิดตะลุยอาเซียนพฤหัสหน้าห้ามพลาดครับ